สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งเรเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับมารีวิวนะครับปิดการขายรถขุดนะครับ1รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด 5 ตันนะครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่นนะครับ PC 50นะครับ UU-2 นะครับซึ่งลูกค้าเองนะครับอยู่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็จัดส่งนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าต้องการนำสินค้ารายการนี้เอาไปใช้งานนะครับเกี่ยวกับงานส่วนตัวนะครับซึ่งผู้ซื้อก็จะเป็นพระอาจารย์นะครับบวกกับญาติโยมนะครับที่ระดมทุนในการซื้อนะครับสินค้ารายการนี้เพื่อไปใช้งานนะครับในโครงการของวัดนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับเป็นหัวกระแทกนะครับเดมเบอร์680นะครับอีกหนึ่งหัวนะครับที่มีไปให้นะครับลูกค้าขอซื้อเพิ่มนะอันนี้คือเราไม่แถมนะครับ สำหรับลูกค้านะครับคือต้องการเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับหลากหลายนะครับในโครงการวัดไม่ว่าจะเป็นงานแยกคอนกรีตงานกระแทกงานรื้อถอนหรือไปถึงบุ้งกี่ก็มีให้อยู่แล้วนะครับเป็นบุ้งกี่ standard นะครับหน้ากว้าง 60เซนติเมตรสเปครถนะครับเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด4สูบนะครับรหัสโค้ดลงว่า 4D84 ส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นปั๊มเฟืองนะครับโรตารี่ขนาด 3 ตอนส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับโดยระบบน้ำมันนะครับเป็น control สั้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับเรามีหลายคันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อสอบถามได้ยังไม่จำเป็นต้องซื้อกับผมก็ได้ปรึกษาเรื่องการรถเราก็ยินดีนะครับอารมณ์อะไรนะครับเรามีพร้อมทุกอย่างนะครับ ท่านใดปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเบอร์โทรศัพท์ ID Line Facebook YouTube เราพร้อมที่จะตอบเสมอนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงเอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ